หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อเฮ็ดอ่อมกบ ฝนตกกบฮ้องอบอบ อยากกินอ่อมกบใส่ผักกะแยง ย่างเข้าตลาด กวาดสายตา ผักกะแยง ย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้ง โอ้ยผักกะแยง จักอยู่ไสน้อ หวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอาที่สบายใจ กินวนไปพี่น้อง เมนูนำเสนอข้าวปุ้นพี่น้องข้าวปุ้น ข้าวปุ้นน้ำยาตรีนพี่น้องน้ำยาตรีนมาเด้อมาเด้อ แซ่บอีกคือเก่าพี่น้อง อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดพี่น้องอยากกินหยังก็เฮ็ดพี่น้องเฮ็ดกิน อย่าว่ากันพี่น้องกันว่ากันมันบ่สำบายใจ ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้วค่ะ <laughs> หมอบักไงได้พี่น้องกินผู้เดียวก็ละกินหลายคนดอกเขาหนวกหู เอาที่สบายใจพี่น้อง เขาบ่มานั่งนำ เขาไปนั่งอยู่หม้องอื่นก็เรื่องของเขาเนาะ <laughs> เอาที่สบายใจ บ่ระบากัน อ๋อมีความหน่อยความใหญ่ดอก เอาที่สบายใจ อยู่แบบอิสระพี่น้องอิสระ <laughs> ตีนไก่กับส้มรุกส้มนางคือเก่าหรอพี่น้อง ไม่อยากพากอีกแล้วเนี่ย โอ้ย ผักก็เป็นสวนพี่น้อง มื้อนี้สิกินหลายยกอยู่นี่มื้อนี้ <laughs> ยกเดียวนะบ่ฮู้แพ้ฮู้ชนะหรอกพี่น้องมวยอันมวยเนาะ มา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  ผักก็สิมีแบบถั่วพี่น้อง ถั่วสดๆไปตลาดเมื่อวานนี้กับถั่วงอก กับบักแตงพี่น้องกับกะหล่ำ กับบักมะระลวกพี่น้องมากของมากก็ตอนนี้ มะระก็ปลูกไว้พี่น้อง ปลูกแล้วมันต้นหน้าร้อนพุ่นล่ะบัดนี้ก็เอาไปอัน เอามาหั่นซะนะล้างดีๆหั่นแล้วก็แช่แข็งพี่น้อง แช่แข็งเอามาลวกแซ่บคือเก่า มาเด้อมาเด้อ เริ่มแรกก็สิใส่ ช้อนส้อมแหน่จักหน่อยเป็นผู้ดีแหน่จักหน่อยพี่น้อง <laughs> เริ่มแรกเนาะเอาหน้าแหน่จักหน่อย ต่อไปก็สิเป็น ยาจก <laughs> ใส่มือลุยพี่น้องต่อไป <laughs> ไม่ก็สิเป็นผู้ดีแหน่จักหน่อยผู้ดีเลิกพี่น้องผู้ดีเลิก ผู้ดีเลิก ผู้ดีเลิก หมายถึงผู้ดีนะคะผู้ดี โซ้ยพี่น้องโซ้ยมาสอนคำว่าโซ้ยนี่พี่น้องโซ้ย จังสิเขาเอิ่นเสย ทั่วก๊อบกอบ จังก็ พักหลายผลพี่น้อง บางกับปุ่นนะ <laughs> โซมลูกโซมนั่นพี่น้อง เนี่ย จะยกขึ้นก็ไม่ได้นะ มันจะลุ่ยลงอ่ะ มันเปื่อยมากเขาเรียกโซมลูกโซมนั่ง ต้มไข่ไข่ต้มพี่น้องไข่ต้ม เมื่อวานไปวัดพี่น้อง เมื่อวานไปวัดไปเฮ็ดบุญ ไปทำบุญหา บรรพบุรุษเนาะผู้ตายพ่อแม่พี่น้องผู้ตาย หลวงพ่อเอาให้พี่น้อง ไข่บ่น้อยๆ เป็นหยังบ่น้อยบ่ติ ที่แรกว่าสิไป เอากับข้าวไปให้ซื่อๆแล้วก็มาเนาะก็ได้เข้าไปวัดอยู่ดอกไปไหว้พระอยู่เพิ่นก็ เฮ็ดพิธีให้ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลหา ผู้ล่วงลับเนาะ หลวงพ่อว่าเอา ไข่ไม่กินแน่ไข่หลายหลายพะนะ ก็จะเอาไปแก้บนเนาะ ว่าหน่อยๆเนาะ เพิ่นก็หอบให้หอบให้โอ้ย ว่าซั่นเนาะเอามาว่าซั่นเนาะ เอาไปเฮ็ดไข่พะโล้กินในโยมเพิ่นว่า หลวงพ่อกินหลายก็สิเป็นแนวอื่นน่ะ <laughs> ไอ้มาถุงหนึ่งไปหน่อย <laughs> เพิ่นเอาให้เนาะ ก็สิบ่บาปหรอกวะ ลูกชิ้นเหรอ ไม่ใส่ลูกชิ้นเหรอ ลูกชิ้นเจ้าหวาน ปิดหม้อไว้กัน อูดเอาเท่าคือพี่น้อง ลูกชิ้นพี่น้องลูกชิ้นปลา ครับ นายยกหน่อยยกเอาพี่น้อง สิเที่ยงพอเนี่ย สิเที่ยงแล้ว ของง่าย ตื่นแต่เช้าพี่น้อง ตื่นแต่เช้าก็บ่ได้ลุกง่ายดอก ค่าหยังวะติ ค่ากดไลค์อัน เพื่อนๆทางเฟซพี่น้อง <laughs> ตื่นยามมื้อเช้า <laughs> ประการแรกพี่น้องก่อนสิกินข้าวก็ต้องไปกดไลค์ซะก่อนเนาะเพิ่นโพสต์หยังมาก็ไปกดไลค์เพิ่นซะก่อนเป็นเพื่อนกันพี่น้องก็ต้องไปกดไลค์เพิ่นแน่เนาะ บ่นว่าสิเข้ามาอั่น บ่นว่าสิเป็นเพื่อนกันซื่อๆเนาะ เว้าแล้วก็ สิเคลียร์ออกอยู่พี่น้องอันซุมบ่โมกเอ้ยบ่โมก <laughs> บ่ติงน่ะแหม <laughs> เป็นเพื่อนกันก็คุยกันแหน่ธรรมดาเนาะ ก็ซั่นสิแอดเพื่อนกันไปหยังบ่ เดือนละเที่ยก็ยังดี <laughs> ปีละเที่ยก็ยังดีพี่น้อง พวกคนแม่งเองเก่งเนาะ เป็นเพื่อนกันนะทางเฟซก็ต้องคุยกันเนาะ มันจังม่วน บ่คุยกันก็สิแอดเพื่อนกันมาหยังเนาะมันบ่ซั่น สิลบออกจักหน่อยมันหลายโพด ผู้ใดบ่ทัก ผู้ใดบ่คุย เขาเอิ้นเพจตายเนาะ เพจตายแบบว่า บ่ใช้แล้วมั้งแกว่า มาแล้วตัวบัดนี้ มันจะเป็นนางร้ายตัวบัดนี้ ใหม่ๆก็เป็นนางเอกพี่น้องใส่ซ้อน <laughs> กระดูกพี่น้อง เดี๋ยวเป็นนางเอกเดี๋ยวเป็นนางร้ายอยู่นะ ปันกัน คนเกิน เดี๋ยวใส่ซ้อนเดี๋ยวใส่มืออยู่นี่ น้ำยาปลา ใส่ปลา ปลายังก็ได้ใส่ไหมมั้ง น้ำยาไก่ก็ได้ พี่น้องว่าซั่นลูกข่อยใส่หัวได้พี่น้องเอ้ยเว้าจังซี่สิก็ได้ หัวเป็นแง่นหงายอยู่บ่ธรรมดา <laughs> เอาที่สบายใจของแท้ได้อพี่น้องต้องเป็นพี่น้องเนี่ย บ่อนพี่น้องพี่น้องถือว่าแม่นของปลอม สวัสดีครับพี่น้องมาอีกแล้วนี่ต้องเขาละแบบเนี้ย ลูกข่อยหวยหมดมือมาหัวก่อนแม่ พูดนะตีงขี้นะตุ๊ดติ๊ดตุ๊ดติ๊ดเนี่ยนะ <laughs> จับ ไข่ซะน้ำ ลูกชิ้นก็มีหลายรุ่นนี่พี่น้องรุ่นไหนรุ่นใหญ่ อีกอาทิตย์หนึ่ง ก็ไปให้ มันจันทร์น่ะ แซ่บ กินได้แทบทุกอาทิตย์เลยเนี่ย มื้อนี้ก็อากาศหนาวๆ แล้วพี่น้อง ว่าหิมะตก ยกแรกผ่านไป ยกแรกผ่านไปพี่น้อง